ก็ในการที่ทำงาน ได้มาอยู่ในตำแหน่งนี้ในวันนี้เนี่ยนะคะ ก็ได้ใช้วิชาความรู้จากที่เรียน คณะรัฐประศาสนศาสตร์ จากนิด้าเนี่ยเรียกว่ามาใช้อย่างเต็มที่จริงๆ ตลอดเวลามาเนี่ยก็จะทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการที่จะต้อง วางแผนกำหนดยุทธศาสตร์ มีเรื่องของการที่ต้องนำนโยบายไปสู่การปฏิบัติ แต่จากการที่ได้ไปเรียนเนี่ยทำให้ ได้ความรู้ได้องค์ความรู้มาในการที่เรา การที่จะ ตัดสินใจในการทำเรื่องอะไรก็ตามเนี่ย ต้องมีข้อมูล ที่ถูกต้อง นั่นเองจาก การที่ได้ นำองค์ความรู้เหล่านี้มาใช้เนี่ย ก็ทำให้การปฏิบัติงานเนี่ย มีการมองภาพไปล่วงหน้า มีการวางแผนมีการกำกับดูแลมีการติดตามผล ซึ่งก็ทำให้การทำงานก็ได้มีความก้าวหน้าโดยลำดับเรื่อยมานะคะ ก็คิดว่า สิ่งที่ได้ร่ำเรียนก็ได้เกิดประโยชน์จริงๆค่ะ สำหรับเรื่องของความภาคภูมิใจเนี่ย ก็คิดว่า ภูมิใจในการที่ได้เป็นสมาชิก ของคณะรัฐประศาสนศาสตร์ เป็น นักศึกษารุ่น 9 ภาคพิเศษ ของนิด้านะคะ ก็คิดว่า ในช่วงระยะเวลาที่ได้ ไป เรียน เข้าหลักสูตรนี้เนี่ย ก็เป็นช่วงที่เป็นช่วงเวลาที่ดีมากของชีวิตช่วงหนึ่งทีเดียว นอกจากได้องค์ความรู้จาก คณาจารย์ทั้งหลายแล้วเนี่ย ก็ได้ ทำงานร่วมกันกับเพื่อนๆ จริงๆแล้วคิดว่าเพื่อนๆมีส่วนมากเลยนะคะ กลุ่มเพื่อนเนี่ย มีส่วนมากในการช่วยกัน สร้างเสริม องค์ความรู้ช่วยกันทบทวน ช่วยกันทำให้วิชาความรู้เนี่ย แตกฉานมากยิ่งขึ้น ต้องยอมรับว่าเพื่อน นิด้าเนี่ยมีส่วนมากๆในการที่จะช่วยกันสนับสนุนซึ่งกันและกันนะคะ ในเรื่อง หลักสูตรเนื้อหาทางวิชาการของคณะเนี่ยนะคะ มีส่วนสำคัญที่ทำให้ คนที่จบจากการศึกษามา เข้ามาสู่การทำงานระยะหนึ่งแล้วเนี่ยต้องไปเพิ่มเติมต้องไปปรับจูนความรู้เนี่ยนะคะ ต้องรับองค์ความรู้ใหม่ๆเพื่อที่มาปรับใช้ในการทำงานซึ่งก็คิดว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะ จากการที่ ตอนนั้นเนี่ยจบการศึกษามาเป็นเรียกว่าเป็น 10 กว่าปี จนลูกโต ทำงานเนี่ยคือเราก็ใช้ความรู้เก่าละ เมื่อได้ไป เข้าหลักสูตรไปเรียนปริญญาโทในหลักสูตรนี้เนี่ยได้รับความองค์ความรู้ใหม่ ได้รับหลักวิชาในการที่มาปรับในการทำงานเนี่ยนะคะซึ่งคิดว่าเหมาะกับการที่ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการหรือว่า ทำงาน ในภาค เอกชน หรืออื่นๆก็ตามเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยคิดว่าการเรียนรู้ของคนเราเนี่ยต้องไม่หยุดนิ่ง และที่สำคัญองค์ความรู้ที่เป็นหลักวิชาการจริงๆ ที่จะสามารถมาปรับใช้ ในการทำงานในการที่จะดำเนินชีวิตเนี่ยคิดว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญแล้วก็ได้มาจากการ เรียนจากคณะรัฐประศาสนศาสตร์ของนิด้าค่ะ